ข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปกองทัพนะครับเป็นข้อเสนอที่เรายืนยันมาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ นะครับสถานีเป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพไว้หลายแง่มุมแต่โดยหลักการใหญ่ๆของมันคือ 1. กองทัพต้องอยู่ใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง 2. อำนาจของกองทัพ ที่เลยขอบเขตไปต้องดึงกลับมาทั้งหมด กองทัพต้องตอบสนองกับรัฐมนตรีกลาโหม ที่มาจากรัฐบาลพลเรือนกองทัพต้องตอบสนองจากสภากองทัพต้องไม่อยู่เป็น อาณาจักรของตัวเองเดี่ยวๆที่ใครก็ตรวจสอบไม่ได้ 3 ก็คือ กองทัพพาณิชย์ทั้งหมดต้องยกเลิก กองทัพพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ยกตัวอย่างสนามกอล์ฟ โรงแรม นะครับที่ดินนะครับต้องยกเลิกให้หมดกองทัพต้องไม่ทำการพาณิชย์ กลับไปเป็นมืออาชีพซะ มีการลดจำนวน นายพลลงลดจำนวนกองทัพลง ยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเปลี่ยนให้เป็นการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจ ให้เป็นกองทัพมืออาชีพเหมือนต่างประเทศใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาทำให้กองทัพ น่าเกรงขามและพร้อมสำหรับปกป้องประเทศตลอดเวลาโดยลดงบดำเนินการที่ใหญ่โตเทอะทะงบโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไป ไปเป็นโครงการที่จะไปลงทุนในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยผมคิดว่านี่คือกองทัพที่เราอยากเห็น